พี่น้องเอ๋ยสุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่า ทั้งผู้ฟังและผู้เว้าความเศร้าอย่าสู่มีเด้อพี่น้องเด้อ สิบนิ้วอันไรแวนนะครับสองแขนนบจอกอก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับย่าเอื้อยย่าอายน้องนุ่งลุงป่านาอา ตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพิณศิลปินหมอลำผู้มาค้ำพญานำกันเบิดทุกหม่องกะละแมนทุกบอน เพิ่นว่าให้คอยคืดคอยแก่คอยแก่เนาะคอยดึง ให้คอยขุดคอยค้นคอยค้นเนาะคอยคำให้คอยทำคอยสร้างอย่าวางใจดอกคอยแลนให้คอยอดคอยแงนยังสิได้ดอกตอนค่ำให้คอยตักคอยตอนสิเห็นตอนดอกแกงป่าให้คอยวิทย์คอยสาลายาเศร้าว่างไว้ ขั้นหากเป็นตายำให้ทำกินดอกฝ่าวฟังอย่าได้นางขอเมามั่วเว้าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพบพอกันอีกคือเก่ากับจานคู่พงคนพญาลูกในบ้านบ้านในกออในเงาเหล่าในไห้ไก่ในกระซุมซุมพี่น้องบ้านตาเฮานะครับกินข้าวแล้วบ่ นะครับคือฮอดผู้น้องเด้อคิดฮอดพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อนะครับเนาะสุขกับมังห่างกับมีมื้อนี้พบพอกันแล้วก็คือเก่าละครับพี่น้องนำผญาสาระดีๆมาฝากพี่ตอนน้องพอได้เป็นเพื่อนทางจิตมิตรทางใจทางช่องเฮาขอบพระคุณพี่น้องหลายๆท่านหลายคนซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นแรงจิตแรงใจทางช่องเฮานำบางคนก็คอมเมนต์นะครับอ่าสำหรับผญาต่างๆที่เพิ่นขอมาเดี๋ยวจารย์ครูพงษ์สิคอยเฮ็ดหน้าที่ลงช่องไปเรื่อยๆนะครับฝากพี่น้องติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อให้มีแต่ความสุขกับความเจริญบ่มีเงินสีมากองบ่มีทองสีมาให้มีเพียงใจที่อบอุ่นและคำว่าขอบคุณที่ศรัทธาพี่น้องยังจองถ้าเราฟังขอบพระคุณหลายๆครับเนาะมื้อนี้นำผญาปริศนาธรรม เอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่อีกคือเก่านะครับเนาะผญาปริศนาธรรมบันที่เพิ่นว่าบ้านใกล้ครั่ง ย้อมครั่งบ่แดง นอนตะแคงฟิงแดดบ่อุ่นสวดจุ่มบุ่มมืองุ่มบ่เทิงเพิ่นว่าบางคนคิดบ่ทีตีบ่แหลกก็คือจะขำพุ่นได้อีหยังเนาะสวดจุ่มบุ่มมืองุ่มบ่เถิงบ่สิคิดใส่แต่แนวเดียวนั่นล่ะ <laughs> มันบ่แม่นเด้พี่น้องมันมีแนวหลายหลายอย่างเยอะเอามาฟังคำแปล คำว่าบ้านใกล้ครั่งย้อมครั่งบ่แดงหมายความว่าหมายความว่าจังไดมีเฮือนซ่านติดกันกับวัดเบิ่งแต่โทรทัศน์โทรศัพท์บ่จักกินจักทานมักถือคำโบราณว่าไก่เกลือกินด่างผู้เข้าบ้านอยู่ห่างไกลยังหอบสังขารมาอันบาดโตละบ่เคยหัวซ่าบ่ฝ่าวบ่ฟังนี่ละบ้านไก่คังยอมคังกะบ่แดงแฮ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 งบุ้ยหันลีนโพด มันเป็นจังซั่นเด้พี่น้องเนาะบ้านใกล้ครั่งย้อมครั่งบ่แดงหมายความว่ามีเฮือนซ่านอยู่ติดกับวัดกับวาแต่บ่จักกินจักทานเบิ่งแต่โทรทัศน์ลงหยังวัดบ่เข้าเหล้าบ่ขาดอืมตายไปแล้วเอาหยังไปบ่ได้เด้เงินซ่านบ้านซองสมบัติพัสถานรถล่ามาขี่ฉะนั้นต้องสร้างคุณงามความดีนี่แหละเพิ่นว่าบ้านใกล้ครั่งย้อมครั่งบ่แดงบ้านมันใกล้ครั่งอยู่แต่บ่ได้เอาไปย้อมมันบ่แดงบ่เอาครั่งมาย้อมบ่เข้าไปวัดไปว่าบ่ฮู้จักทานจักศีลเจริญจิตตภาวนามันก็เลยบ้านใกล้ครั่งย้อมครั่งบ่แดงเนี่ยเพิ่นบอกเป็นข้อคิดปริศนาธรรมคำว่านอนตะแคงฟิงแดดบ่อุ่นหมายความว่าจังใดคือเกิดเป็นคนตัณหาผ้าโลภมีแต่ความละโมบบ่จักมีเมืองพ่อความปากเว้าว่อว่อหูสั้นตาสวดผู้ลังคนแห่งบวชเป็นพระเป็นจัวยั่งหน้ามืดตามัวโลภาล่ามกบ่คือเห็นหน้าโลกตัณหาผ้าแปงนี่ละนอนตะแคงฟิงแดดกับบ่อุ่นอ่ะหมายความว่าจังไดนอนตะแคงฟิงแดดคือบวชเข้าไปแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าบวชเข้าไปนอนตะแคงคือไปอยู่ใกล้พระธรรมคำสั่งสอนแต่บ่อุ่นบ่ได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนบวชไปแล้วไปเฮ็ดจังใดเนี่ยโอ้เฮ็ดแนวบ่ดีซักส่วนญาติโยมไปซักเหล็กเสกคาถาหมู่นั่นเฮ็ดแนวบ่ดิบบ่ดีนั่นนะเออหาแต่หลอกแต่เลขพาแต่โยมไปหาแต่เลขมันบ่แม่นแนวเด้เออเพิ่นว่าบวชเล่นบวชล่องบวชคล้องประเพณีบวชหนีสงสารบวชพานเข้าสุขบวชสนุกเพื่อเล่นบวชสร้างกรรมสร้างเวรโอ้มันมีหลายบวชนำฉะนั้นบวชเข้าไปต้องศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนคันอยากอุ่นก็ต้องเอาพระธรรมมาใส่จิตใส่ใจเพิ่นว่าคันแม่นเป็นเข็นไข้ให้กินยาแก้ป่วยคันปอบมาแลนตองเอาถ้ำขาจังสิหายกายเฮาเศร้าอุทกังน้ำล้างสวยอาบน้ำแล้วกายเกลี้ยงกินกะหอมคันว่าใจหมองเศร้าให้เอาถ้ำเป็นน้ำลูบเด้อใจเฮาสูบเหี่ยวแห้งเอาถ้ำล้างโสดสงก็คือเอาธรรมะมาฉะนั้นเฮามานอนตะแคงบวชเข้าไปในพระศาสนาบ่เอาธรรมะมาฝึกปฏิบัติเพื่อตัดกิเลสตายคลายกิเลสออกแล้วก็บ่ธรรมะมาสั่งสอนญาติโยมมันก็คือนอนตะแคงฟิงแดดก็บ่อุ่นมันบ่อุ่นอยู่ใกล้ธรรมะก็บ่เอาธรรมะมาเฮ็ดมาปฏิบัตินั่นเพิ่นเลยเว้าไปในซั่นนั่นเด้มันลึกซึ้งเด้ผญาปริศนาธรรมแต่ละบั้นแต่ละข้อเนี่ยโอ้ยพี่น้องเบิ่งพ่อแม่เฮาเพิ่นคิดได้จังใดเงิดบ่จารย์ครูพงษ์เงิดเด้ว่าพ่อแม่เพิ่นคิดว่าเพิ่นเว้าไว้นี่ลึกซึ้งแฮงคันเฮาเอามาตีมาไขมาแก้ออกจังสิฮู้ความหมายว่าโอ้พ่อแม่เนี่ยเก่งแฮงแค่นั้นผมยอมรับว่าพ่อแม่แต่ปู่แต่ปู่แต่ปู่สังกะสาญาสังกะสีผู้เพิ่นมีภูมิปัญญาเพิ่นเว้าเป็นผญามาเนี่ยสอนลูกสอนหลานให้พินิจพิจารณาประคับประคองชีวิตอย่าประมาทในชีวิตซึ่งมันมีปรัชญาศาสนาหลายในผญาของเฮาบ่ว่าผญาต่างๆเนี่ยอู้มันลึกซึ้งกินอกกินใจจารย์ครูพงษ์ที่มักผญาคือจังซี่ล่ะมาศึกษาผญา ปริศนาธรรมก็แฮงมักแฮงผญาอวยพรก็มักนั่นน่ะมันเป็นจังซั่นน่ะนะฉะนั้นพยายามจะเอาผญาหมู่นี้มาสืบฮอยตาเอามาว่าฮอยปูของกินบ่กินมันก็เน่าของเก่าคันบ่เอามาเว้ามันก็หลงมันก็ลืมอยากจะให้เป็นมูลมั่งสังขยาต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานเมื่อจารย์ครูพงษ์ลาหายตายจากให้เขามาฟังในช่องมาเบิ่งเออได้ฮู้ความหมายได้เห็นคุณค่าของผญาเอาไปสืบฮอยตาเอาไปเว้าไปว่าไผสิเอาไปเว้าไปว่าต่อก็สาธุนำบ่เป็นหยังซอยกันเผยแพร่เนาะผู้ใดมีผญาดีๆก็ลงมาคอมเมนต์มาซอยกันนั่นจังซั่นจารย์ครูพงษ์มักเอามาฟังบั้นสุดท้ายแทน สวดจุ่มบุ่มมืองุ่มบ่ถึง หมายความว่าจังได ข้อนี้หมายความว่าคือจังโยมศรัทธานี่ผู้ที่พากันไปฟังเทศน์ ไปฟังพระเพิ่นแสดงเหตุชี้แจงแถลงไข อ่าไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาตั้งต่อไปแล้วก็พากันนั่งแจแคจอคอคุยโมโซกันบ่เห็นความสำคัญหาวนอนวอกวอกพระเพิ่นเทศน์เพิ่นบอกมีเหตุมีผลเลยบ่หัวซาสนบ่มีธรรมนำคุ้ม นี่ละสวดจุ่มบุ่มมืองุ่มกะบ่ถึงเพิ่นว่ามันแม่นความเพิ่นเด้ สวดจุ่มบุ่มมืองุ่มก็ถึงคือไปแล้วพระเพิ่นเทศน์นี่มันสวดออกมาคือธรรมะเพิ่นเนี่ยเอามาเผยมาแผ่พร้อมมันสวดจุ่มบุ่มแต่ว่าเฮาบ่เอามือเอาบ่เอาจิตใจคอยตาม ไปหยังล่ะก็ไปเว้าโซเลกัน ถามมึงได้ตัวใดล่ะมึงได้สามโตบ่มึงได้สองโตบ่มึงนั่งโพบ่มึงหมานบ่นะก็ไปเว้าพื้นลูกเขยลูกไผ่โอ้ยอีนางเอ้ยเออจะเป็นลูกเขยลูกไผ่ข่อยบ่ได้ดิบได้ดีคักเออไปเว้าพื้นลูกเขยลูกไผ่ลางเทื่อก็ไปขอเลขขอหวยพระเพิ่นเทศน์เพิ่นบอกมีเหตุมีผลบ่พากันหัวซาสนบ่มีธรรมนำคุ้มเพิ่นว่านี่ละสวดจุ่มบุ่มมืองุ่มก็บ่ถึง เทศมาแล้วเอาธรรมะมาให้จิตใจเฮาบ่คอยตามมันก็เลยบ่ได้เห็นธรรมะสัจธรรมความจริงบ่ได้เห็นอริยสัจสี่บ่ได้เข้าถึง อ่า เขาว่าเราตัดกิเลสตายคลายกิเลสออกจิตใจเฮามันเกี่ยวข้องแต่นำเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง อ่าเว้าพื้นนินทาจังซั่นนั่นน่ะฉะนั้นเวลาไปวัดไปว่าไปถึงวัดเห็นดินและต้นไม้ยังมิใช่เห็นวัดดังคำขานคนเห็นวัดต้องเห็นธรรมสัมมาญาณเพ่งสังขารจึงจะเห็นเป็นวัดจริงคือไปวัดจิตวัดใจฟังธรรมะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอย่าสิไปเว้าเรื่องลูกเขยลูกไผ่นินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นหรือไปเรื่องเลขเรื่องหวยเอาจิตใจคอยตามธรรมะเพื่อให้บรรลุตัดกิเลสตายคลายกิเลสออกเด้อนี่แหละจึงว่าสวดจุ่มบุ่มมืองุ่มก็บ่ถึงไปฮอดแล้วโอ้ยธรรมะบุญกุศลเพิ่นสวดเพิ่นเทศน์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนมือบ่งุ่มเอานั่นน่ะเพิ่นได้เว้าเป็นข้อคิดปริศนาธรรมมันเป็นจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาฮอดเวลาเบิดเบิดละเนาะเอาซ้ำเจ้าก่อนเดี๋ยวพยายามสิเอาผญาแต่ละบั้นมาส่วนผู้ใดอยากให้แต่งอันใหญ่หนังสือกำลังเรียบเรียงอยู่หนังสือนี่กำลังเรียบเรียงอยู่เดี๋ยวเรียบเรียงเสร็จเรียบร้อยเฮ็ดตัวหนังสือใหญ่ๆเพื่อให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อ่านได้แล้วก็จังสิคอยนะครับไผสนใจจังคอมเมนต์บอกกันเด้อเอาจังใดก็แล้วแต่ให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าอย่าเจ็บอย่าจนอย่ามนอย่าหมองอย่าห้องอย่าไห้อย่าไข้อย่าโซ่อย่าหัวโตก้นปอดแล้วอย่าลืมคืนฮอดจารย์ครูพงษ์เนี่ยเด้อเนี่ยเนาะนะครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสวัสดีครับผม